สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hobby Bugong Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นรายการ Magic News ที่เราจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับการ์ด Magic แม้เราจะไม่ได้เริ่มเรื่องด้วยการ์ด Magic ก็ตามวันนี้
เราจะเริ่มด้วยเรื่องอะไร
เราจะเริ่มด้วยการ์ด Flesh and Blood ข่าวจากบ้านใกล้เรือนเคียง ก็มันเป็นข่าวใหญ่สุดสำหรับของสัปดาห์นี้เลยก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่ช่วง Pre-release ชุด Midnight Hunt กันเนอะก็ทาง Flesh and Blood TCG ได้จัดงานแข่งขนาดใหญ่ครั้งแรกที่ลาสเวกัสเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจัดโดย Channel Fireball เจ้าเก่าที่เรารู้จักกัน ซึ่งงานนี้เนี่ยออกกลายเป็นว่าออกมาแล้วประสบความสำเร็จมากๆ เพราะว่ามีผู้คนเข้าร่วม main event ถึง 1,300 กว่าคนเลยทีเดียว มาดูภาพบรรยากาศในงานกันครับ คุณนิวและคุณนนท์เห็นภาพแล้วรู้สึกคุ้นๆไหมงานทำนองนี้
มี role model อยู่แล้วนี่นะ ปกติลาสเวกัสของเมจิกมันได้กี่คนนะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ของ Magic เท่าที่เคยเยอะสุดก็ที่ลาสเวกัสเหมือนกันเนี่ยแหละ ก็ 4,000 5,000 คนแถวๆนี้ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ น่าจะเป็นชุด Modern Master ปี 2015 เพราะว่าชุดในปีนั้นเนี่ยเขาจัดเป็น Double Event ก็คือเป็น seal ของชุด Modern Master 2015 บวกกับ Construct Format น่าจะเป็น Modern ถ้าผมจำไม่ผิด มันก็เลยคนเยอะมากๆเลย
ผมว่า คุณแม่งแม่นว่ะ
จริงเด้
Grand Prix Main Event are the largest Magic Gathering tournament to take place with the 2015 event in Las Vegas, Nevada have a record 7,551 entrant มัน entrant ก็คือคนเข้า
thousand 7,000
เอองั้นคุณน่าจะถูกแหละ เพราะมันน่าจะมี 2,000 เข้าไปดูเข้าไปซื้อของอะไรเงี้ย
ก็น่าจะเป็นอันที่มีตำนานด้วยป่ะที่ draft รอบลึกๆ แล้วหยิบก้อยฟอยอ่ะ
เออ
แต่ที่จะหยิบใบเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่ แทนที่จะหยิบใบยิงดันไปหยิบก้อยฟอยไงแต่เป็นวินาทีนั้นผมก็หยิบก้อยฟอย
มันเป็นตำนานเลยอ่ะไอ้ก็ไอตอนนั้นก้อยมันยังแพงมากอยู่นะฮะหรือไม่ก็มีคนแซวเช่นถ้าเกิดคุณไปเล่นลง seal แล้วคุณเปิดได้ก้อยตั้งแต่แรกใน seal คนเลยเนี่ย คุณไม่ต้องติด day two แล้วคุณ win cash มากกว่าอีพวกที่ติด day two แล้วล่ะ
แล้วมันดันมาเปิดได้ในแบบรอบ top 8อ่ะซึ่งมันแบบเป็นรอบที่ลึกมากๆแล้วคนหลายๆคนก็จะพูดถึงว่าแบบเฮ้ยคุณไม่สนใจงานแข่งนะทำไมคุณหยิบก้อยฟอยก่อนเพราะคุณเล่น deck แดงคุณควรจะหยิบใบยิงเซวะมัน first pick เลยนะเว้ยตอนนั้นแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เอาก้อยฟอยที่มีตามหมูปั๊ม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของงานแบบว่าการนี้มาจากงานแข่ง GP แน่ๆเนอะแล้วก็จบงานแข่งเสร็จเขาก็เอาไปประมูลซึ่งประมูลได้ออกมาได้เป็นหมื่นกว่า US ดอลลาร์ด้วยซ้ำแล้วเขาก็เอาเงินในตรงนั้นเนี่ยไปทำบุญให้กับ charity สักที่หนึ่งผมจำไม่ได้แล้วแต่ก็คือเป็น story ที่ใหญ่มากๆของในงาน GP ตอนนั้น
กลับมาที่ Flesh and Blood Tournament ก่อนครับ
เราเป็นรายการ Magic News ครับเพราะฉะนั้นเราต้องพูดถึงการ์ด Magic ครับ
เฮ้ยก็คุณเปิดมาขนาดนี้แล้ว
โอเคได้
ต้องเล่าให้จบก่อน
โอเคครับก็งาน Flesh and Blood ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีคนถึง 1,300 กว่าคนและบรรยากาศมันเหมือนงานกลางปีของ Magic มากๆเลยก็คือมีคนคอสเพลย์มีงานแข่งแบ่งเป็น2วันมีแม้กระทั่งบูธนักพากย์ commentary ถ่ายทอดสดตามออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งงานเนี่ยก็จัดออกมาได้มีระเบียบกว่าที่คิดมากๆทุกคนใส่หน้ากากทุกคนมีการเช็คว่าแบบเคยได้รับวัคซีนมาแล้วหรือยังอะไรพวกนี้ซึ่งก่อนงานเนี้ยเขาก็พูดกันว่าเฮ้ยเป็นงานที่เสี่ยงมากๆนะมีโอกาสล่มสูงเลยเพราะว่าตอนนี้โควิดเวฟใหม่เพิ่งกำลังฮิตใส่อเมริกาเลยใช่ไหมล่ะมันก็เลยแบบจะดีเหรอจะจัดจริงเหรออารมณ์นั้นแหละ
เป็นต้นแบบให้กับทางการ์ดเกมอื่นๆที่จะค่อยๆทยอยกลับมาจัดพวกแบบ Tabletop อาจจะเป็นอย่างเร็วคือช่วงเวลา Q4 ที่เหลือของปีนี้เนาะหรือไม่ก็อย่างช้าคือ Q1 ปีหน้านะครับก็ดูมีความหวังขึ้นถ้าเราจะได้กลับไปเล่น Tabletop ละก็คงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละที่อีกทีนึงเนาะค่อยๆกลับมาเริ่มต้นกันใหม่
ถ้าเขาเริ่มได้เดี๋ยวที่อื่นก็จะต้องเริ่มทำตามกันได้มั่งแหละก็แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าโควิดแย่ไหมวัคซีนถึงไหนแล้วอะไรพวกนี้คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเราน่าจะกลับมาได้เล่นการ์ดกันที่ร้านเป็นขั้นแรกแล้วค่อยเริ่มมองถึงงานแข่งใหญ่ๆที่มีคนหลายสิบคนตามด้วยเป็นร้อยเป็นพันคนเลยพวกนี้ก็ค่อยๆติดตามกันไปนะครับไปเข้าเรื่องถัดไปเป็น story ขำขันนิวครับช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยครับเกิดอะไรขึ้น
มีคนสั่ง Secret Lair ไปนะครับ แล้วไม่รู้ว่าไออันเนี้ยมันสปอนเซอร์โดยชาเขียวหรือเปล่า มันได้ชา3ขวดเป็นของแถมเพิ่มเข้ามา
ผมดูรูปแล้วมันตลกชิบเป๋งเลย
คือแบบฮะมึงมีโปรอย่างนี้ด้วยเหรอ กูนึกว่าประเทศตูเป็นประเทศเดียวที่ทำอย่างนี้ซะอีก ซื้อชาแถมชา
ที่ประเทศเรามันซื้อชาแถมอย่างอื่นแต่ที่ซื้อ Secret Lair แถมชาว่าอาจจะตรงกันข้ามบอก
ไม่หรอกจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอีก story นึงที่แบบอยู่ในจุดที่เรามองไม่เห็นเว้ยว่าคนที่แพ็คของเสร็จแล้วแล้วก็แบบอ้ายเหนื่อยจังเลยเว้ยปาไปเราซื้อชามาแถมใครเอาชาที่กูวางตรงนี้ไว้ไปไหน
ทับหายไปไหน ใส่ไปแล้ว
<laughs> จริงๆไม่พอชานั้นเพิ่มน้ำหนักมากิโลกว่าๆนะครับเจอค่าส่งเพิ่มอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
นั่นแหละที่ผมกำลังจะบอกคือชาปกติมันขวดประมาณครึ่งลิตรใช่ไหม3 ขวดก็ลิตรครึ่งโลครึ่งอ่ะ
ใช่
ดีนะไม่มันไม่แตกใส่
นั่นแหละ
โอ้ โห
Secret Lair ถ้าก็แตกใส่ที่กล่องพังยับเลยนะการ์ดข้างในไม่รู้มันมียังมีซีลอยู่
อันนั้นมาขนส่งบ้านเขาไงถ้าเป็นขนส่งบ้านเราไม่แน่กล่องแม่งบุบทุกรอบ
จบข่าวสั้นๆนี้ไปเราก็ไปข่าวถัดไปนะครับถ้าใครเล่น Magic มานานยังไงก็ต้องรู้จักเว็บที่ชื่อว่า Gatherer
มันเป็น Search Engine ของ
เรา
Official เลยนะครับที่เป็นของทาง Wizards of the Coast อยู่ในเว็บ Daily MTG เลยจะเป็น Search Engine ตัวแรกที่เขาทำขึ้นมานะครับแต่ว่าณตอนนี้หาที่เจอเป็นปัญหาเรื้อรังมานานละคือเหมือนกับเขาทำเป็นของ Official ทำเองนะแต่ว่าเหมือนกับไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่อาจจะมีเหมือนกับเช่น ลงเทคผิดผิดถูกถูกลง format ไม่ครบ การ์ดบางใบที่ legal ใน format อย่างเช่นที่อยู่ใน format Historic ยังโชว์ไม่ถูกเลยว่ามันอยู่ใน format นี้หรือการ์ดนี้มันใช้ได้ใน format ไหนนะฮะทางที่มันเป็นของ Official
เป็น insider information นิดนึงที่ผมได้ยินมาเพราะฉะนั้นไม่รู้นะว่าถูกหรือเปล่าแต่ผมก็ได้ยินมาจากแบบพอดแคสต์ที่ผมฟังมาอะไรพวกนี้ว่าในบรรดาหน่วยงานหลายๆโปรเจกต์หลายๆงานทั้งหมดที่มีอยู่ในออฟฟิศของ Wizards เนี่ย หนึ่งในงานที่คนไม่อยากยุ่งที่สุดเลยก็คือดูแล Gatherer เพราะว่ามันเป็นงานที่ผิดพลาดง่ายและงานที่ใช้ความอึดถึกทนสูงเยอะก็เลยกลายเป็นว่างานนี้ช่วงหลังๆน่าจะมีการโบยกันไปโบยกันมาว่าเอ้ยฝั่งดิจิตอลต้องทำสิเอ้ยไม่เดต้องเป็นฝั่ง Research Development เดอะไรประมาณนี้ผมว่าทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ลงตัวมั้งว่าใครจะเป็นคนทำกันแน่ล่าสุดเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราไปลอง search การ์ดชื่อ Sarkhan Wanderer to Shift ซึ่งเป็นการ์ดใหม่ใน Jump Start ชุดล่าสุดของ Magic Arena เนี่ยเปิดไปเราก็จะเจอ Selfless Cathar Human Cleric 1/1 เดี๋ยวนี้ Sarkhan downgrade ลงมาเยอะนะเนี่ยนั่นแหละเราก็จะเห็นนะครับว่าหลังๆมันจะมีการองกับ Gatherer บ่อยๆเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเคยบอกในรายการหลายตอนที่แล้วอะว่าใช้ Scryfall เหอะดีที่สุดแล้วเชื่อผม
ทาง Wizards ยังออกคู่แข่งในเรื่องของแอป Search Engine ด้วยเนาะคือมันจะมีฟังก์ชันการ search การ์ดใน Companion App เห็นอันนี้เนี่ยผมก็ชักไม่มั่นใจแล้วว่าที่พิมพ์ไปเนี่ยมันจะขึ้นถูกไหมเปล่าวะเมื่อฐานหลักที่คุณทำมาตั้งนานเป็น10 ปีเนี่ยมันยังไม่เข้าที่แล้วคุณมาทำอันใหม่เนี่ยจะเข้าท่าวะ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่มันแสดงให้เห็นชัดเจนนะว่าจริงๆแล้วตกลงงานที่มันเป็น Database Card ของคุณเนี่ยแผนกไหนควรทำแผนก Digital Development หรือว่าแผนกคนทำการ์ดหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับรอดูกันต่อไปว่าต่อไปเนี่ยคนจะหนีไปใช้ Companion App กันหมดหรือเปล่างั้นเราไปข่าวถัดไปกันดีกว่าหลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเคยมีพูดถึงคนดังมาเล่นการ์ด
เอาต่อไป
Magic ในช่อง Command Zone คราวนี้เขากลับมาอีกแล้วนาย Post Malone นะครับนายหนวดคาปิบาร่าที่เรารักน่าจะเป็นมุกวงในนิดนึงเผื่อคนดูไม่ทราบนะครับคุณลองไป search ภาพ Post Malone แล้วลองดูที่หนวดตรงนี้ของเขาดีๆมันจะเหมือนคาปิบาร่า2ตัวกำลังมาจูบกันอยู่หลังจากนั้นมาผมก็ไม่สามารถ unsee คาปิบาร่า2ตัวนั้นได้เวลาเห็นหน้า Post Malone นะครับก็ลองไปดูกันได้คราวนี้เนี่ย Post Malone เขากลับมาอีกทีในรายการ Tolarian Community College New ครับเขามาทำอะไรบ้างรอบนี้
สอนวิธีปิดเกมและเลือก deck ที่เหมาะสมขาย EDH นะครับว่าควรถ้าคุณชอบเล่นสไตล์นี้ลองเล่น deck นี้สิอะไรประมาณนี้ คือดูทรงแล้วแกก็คงไม่ใช่แบบสายที่แบบเล่น standard เล่น modern อะไรเงี้ยคงแบบเน้น casual เน้นแบบปาร์ตี้เฮฮากันอย่างนี้มากกว่าเนาะ
เป็นการเล่นเน้น casual ที่รู้เรื่องอ่ะไม่ได้แบบฉันมีการ์ดนี้ฉันก็ใส่การ์ดนี้เข้ามาอันนี้คือแบบเขารู้อ่ะว่าเล่น EDH มันต้องปิดเกมยังไงต้องเล่น step ยังไงชัดเจนมากซึ่งจริงๆแล้ว content นี้มันก็เหมาะเพราะว่าหลายๆคนที่เริ่มเล่น EDH ทำแบบเริ่มเล่นมาจากเพื่อนๆถ้าไม่ได้แบบซื้อ deck พร้อมเล่นมาเลยเนี่ยเขาก็จะเอาการ์ดจากแบบที่เขามีในคอลเลกชันอยู่แล้วมาใส่มาใส่มาใส่ซึ่งบางทีอ่ะ deck มันไม่ balance ซึ่งก็ไม่ผิดนะแต่ ก็มันจะทำให้บางทีจบเกมไม่ได้ไงคุณระเบิด land หมดแล้ว แล้วก็ไม่มีท่าต่อไป คนในวงก็จะเริ่มมองหน้าคุณว่าทำอะไรวะ <laughs> ใช่ไหม
วอสัตใจไงระเบิดแลนตู้มเย่ฟินเออ
หรือไม่ก็เวลาเราเล่นแบบสไตล์สามก๊กอย่างเงี้ยแล้วคนที่มันเป็นเราสมมติเราเป็นจักรพรรดิแล้วอัศวินเราอย่างเงี้ยใส่แต่การ์ดใหญ่ๆ turn 5มึงยังไม่ไล่อะไรเลยเหรอการ์ดข้างใน
เหงา
CMC แบบ8บวกอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยมึงเล่น EDS แต่ไม่ใช่หมายความมึงจะใส่แต่ของใหญ่ๆเข้าไปนะเฟ้ย
ในวิดีโอนี้ก็จะมีการอธิบายแบบคร่าวๆ step การเล่นวิธีการเลือก commander อะไรพวกนี้นะครับ ลองไปดูกันได้ แต่มันก็แน่นอนเป็นข่าวดีของเราแก๊ง Magic กันเนอะเพราะว่าการที่Post Malone มาลง content อะไรที่เกี่ยวกับ Magic เรื่อยๆ มันก็ย่อมทำให้ Magic กระจายออกไปสู่พวก mass มากขึ้น ต่อไปข่าวถัดไป อันนี้ไม่เชิงข่าว แต่ผมเห็นแล้วผมชอบจริงๆเลย ผมทนไม่ได้เลยต้องเอามาเล่าหน่อย มาดูรูปการ์ดใบนี้กันนะครับมาอยู่ในชุด Midnight Hunt ที่กำลังจะออกเนี่ยแหละ การ์ดชื่อ Defenestrate โอ้โห ฟังชื่อแล้วแบบเหมือนกับว่าเป็นศัพท์เทคนิคหรูหรา และดูรูปนะครับ จริงๆ แล้วรูปนี้เอาไปใส่ Fatal Push ก็ได้ เหมือนกันเป๊ะเลย
ทีมออกมาเลย
ถีบออกมาจากหน้าต่าง แต่มันก็ทำให้ผมสงสัยว่าคำนี้แปลว่าอะไร defenestrate นะครับ ก็เลยลองไป search Google ดู แล้วก็ได้ความจริงมาว่าศัพท์ภาษาอังกฤษมันมีอะไรที่มันลึกได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
Throw someone someone ด้วยนะ out of the window
ไม่ใช่โยนของนะ จะต้องเป็นการ throw someone คนสักคนออกไปจากหน้าต่าง หน้าต่างแบบหน้าต่างจริงๆอ่ะ ซึ่งก็ตรงตามภาพเลย destroy target creature without flying
มีพี่ชอบทำกันเล่นๆนะที่มีคนนั่งประชุมกันในบริษัทถูกไหมแล้วจะมีหัวโต๊ะบอกแล้วจะมีอีกคนนึงแหกคอกมาแล้วช่องถัดไปก็คือไอ้คนที่แหกคอกนะจะถูกถีบออกไปนอกออฟฟิศ
นั่นแหละ
ออกนอกหน้าต่างออกไปนอกตึกเลยทันทีที่การใบนี้ออกมาก็มีคนตัดต่อเอารูปไอ้คนที่ถูกถีบเนี้ย ไปแปะในนั้นเลยก็บอกเฮ้ย ไวขนาดนั้นเลยเหรอคือตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นแค่รูปมันให้
เออ
พอเนี่ยพอมาคุยเรื่องขาดเฮ้ยแม่งเป๊ะเลยว่ะ ก็ ให้ของมาได้ยังไง
Search Reddit มาอย่างเงี้ยชื่อว่า Defenestrate ใน Reddit เมื่อ 3 ปีก่อนมีคนเอามาทำเป็น art เล่น ๆ ด้วยสีดำแดง
ฮะ
Instant Defenestrate deal 13 damage to target creature without flying
<laughs> มันคล้ายกันมาก
ก็ได้นะก็ได้อยู่นะ
มึงไปก๊อปงานเขามาป่ะเนี่ย แล้วก็เป็น art คล้ายๆกันเลยเนี่ย
จริง
มันเป็นแบบผู้หญิงกำลังแบบเหมือน Trinity ใน Matrix กำลังแบบร่วงตกพื้นอยู่อะ
จริงๆแล้ววิสาอาจจะดูงานมาดีก็ได้ <laughs> เป็นไปได้ มันก็ทำให้ผมทึ่งอะว่าภาษาอังกฤษอะไรมันจะมีคำที่มันความหมายตรงเป๊ะๆขนาดนั้นต้องโยนคนต้องโยนออกนอกหน้าต่างมันถึงจะได้ความหมายนี้ลองมาคิดถึงคำภาษาไทยอะเรามีคำไหนที่แม่งแบบลึกเป๊ะขนาดนี้มั้งไหมมันไม่มีไงนอกจากนี้เนี่ยเรามีผู้รู้มาเสริมความรู้เพิ่มให้อีกด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วคำนี้เนี่ยมีเป็นรากศัพท์มาจากภาษาสเปนซึ่งถูกใช้มาตั้งแต่ปี18อะไรสักอย่างนานมากแล้วอ่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เริ่ม make sense นะเพราะว่า สมัยนู้นอ่ะมันยังไม่มีตึกสูงๆไงการโยนคนออกหน้าต่างมันคงจะเป็นการโยนด้วยความโมโหจริงๆอ่ะไม่ใช่พยายามฆ่าเหมือนในมีมนั้น
อ๋อเออพี่นั่นคือพยายาม
เป็นเกร็ดเล็กน้อยสำหรับการ์ดใบใหม่ในชุดใหม่นะครับ <laughs> ต่อไปเป็นข่าว story ยาวๆอีกข่าวหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่งชาวญี่ปุ่นนะครับชื่อ Hikaru ที่ไม่ใช่เซียนโกะนะเขาเอารถหรูยี่ห้อเบนเล่
เบนลี่ไม่ใช่เล่
Bentley.
อ๋อเหรอขอโทษผมไม่เก่งเรื่องรถก็เขาเอารถญี่ปุ่นเบนลี่ราคา30ล้านเยนไปแลกกับการ์ด Black Lotus สุดหายาก2ใบเลยทีเดียว
แบบนี้ใบหนึ่งอัลฟาใบหนึ่งเบต้าด้วยเหรอ
ใช่ใบหนึ่งอัลฟาใบหนึ่งเบต้าด้วยคือจริงๆแล้วต้องเล่าที่มาก่อนไม่งั้นมันคนฟังอาจจะแบบฮะทำทำไมงงนะครับก็คือคุณ Hikaru เนี่ยคือเขา เริ่มต้นโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์หนึ่งในตั้งแต่31มีนาคมที่ผ่านมานะครับชื่อโครงการเศรษฐีฟาง ซึ่งมันจะเป็นเรื่องของที่ว่าคุณ Hikaru จะเอาไอเทมชิ้นหนึ่งไปแลกกับไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่มีมูลค่าสูงกว่าและจะทำวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้สามารถเอาเงินสะสมมาได้ในระดับหนึ่งแล้วเขาจะเอาไปสร้างบ้านโรนัลด์แมคโดนัลด์ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อนี้แต่ก็คือเขาจะตั้งบ้านนี้ให้กับเด็กที่ยากจนและป่วยซึ่งมันก็เริ่มมาจากที่ว่าตอนวันที่31มีนาคมเนี่ยเขาเอาเปลยวนทำมือของหลุยส์วิตตองที่มีมูลค่า6ล้านเยนไปแลกกับนาฬิกา Rolex Cosmograph Daytona ซึ่งมีมูลค่าประมาณ8ล้านเยนแล้วหลังจากนั้นเขาก็เอานาฬิกา Rolex เนี่ยไปแลกกับนาฬิกาอีกเรือนนึงถ้าผมอ่านชื่อยี่ห้อผิดผมขออภัยนะครับ Audemars Piguet Royal Oak มูลค่า16ล้านเยนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาไอ้นาฬิกา Audemars เนี่ยไปแลกกับรถ Bentley Bentayga ซึ่งมีมูลค่า30ล้านเยนซึ่งคราวนี้ล่าสุดปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเขาก็เอา Bentley คันนี้เนี่ยไปแลกกับ Black Lotus 2ใบซึ่งมีการเอามาให้ดู appraise ราคาดูแล้วว่าไอ้ใบแบบนี้สภาพแบบนี้น่าจะได้ราคาเท่าไหร่ก็สรุปมา2ใบรวมกันจะได้ราคาประมาณ35ล้านเยนไม่รู้ว่าจะถึง 1,000 ล้านเยนตามที่วาดฝันไว้เมื่อไหร่แต่เราก็เห็นแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เนอะเขาเอาไปทำเพื่อประโยชน์กับเด็กๆเป็น charity อย่างหนึ่งแหละ
แต่ย้อนนิดนึงคือโรนัลด์แมคโดนัลด์เนี่ยชื่อนี้ก็เพราะว่ามันก็มาจากไอ้นี่ไงมันเป็น foundation ที่แมคโดนัลด์ทำ
อ้าวเหรอ
อืม
ไอ้แมคโดนัลด์ไอ้ Golden Arch เราอ่ะนี่คือมันเลยชื่อโรนัลด์แมคโดนัลด์ไง
เดนอาร์
ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆ
ไอ้ตัว เพราะว่าเคยไปเคยมีเรื่องอยู่ที่ตอนไปเรียนอยู่ต่างประเทศแล้วเขาบอกว่าอ๋อก็งี้ละกันจะยกโทษให้แต่ไป donate เข้าไอ้ตรงนี้ donate เข้า charity นี้แล้วเดี๋ยวเราจะถือว่าเรื่องเนี้ยไม่เกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นมันก็จะมี Ronald McDonald กับ Make a Wish Foundation Make a Wish Foundation ถ้าจำไม่ผิดก็คือ สำหรับเด็กที่แบบเป็น cancer หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบโอกาสรอดน้อยอ่ะเขาก็จะเอาเงินตรงเนี้ยไปทำให้ฝันของเขาเป็นจริง
อ่าเคยได้ยินอยู่
นายจะเห็นข่าวบ่อยๆใช่ไหมว่าดาราคนนั้นคนนี้ไปเยี่ยมเด็กแต่งชุดคอสเพลย์ไปเยี่ยมเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็พวกนี้แหละ
อืม อ่าใช่
เคยได้ยินอยู่ก็จะเดี๋ยวกลับมาที่โครงการชื่อโครงการเมื่อกี้นิดนึงนะครับผมคุ้นๆตั้งแต่ได้ยินชื่อละโครงการเศรษฐีฟางใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยคือมันจะไป
เออ ใช่
พ้องหรือไปคล้ายกับนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะครับชื่อเศรษฐีเส้นฟางเอาโดยสรุปละกันนะฮะคือตัวเอกของเรื่องเนี่ยจะเป็นเด็กกำพร้านะครับก็คือเหมือนกับทำงานแลกเงินมาตลอดจนมีอยู่คืนนึงเจ้าแม่กวนอิมมาเข้าฝัน บอกว่าเนี่ยพอตื่นขึ้นมานะให้เธอเอาสิ่งของที่เธอคว้าได้สิ่งแรกปุ๊บเนี่ยไปแล้วเดินทางไปทางตะวันตกเขาก็ตื่นมาปุ๊บคว้าได้ฟางเส้นหนึ่งจากนั้นเนี่ยพอเดินทางไปก็เจอต่างมากมายนะครับซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยก็เอาให้ฟางเส้นเดียวเนี่ยไป trade ของ value up ไปเรื่อยๆจากฟางเป็นส้มเป็นผ้าไหมเป็นม้าใช่ไหม จนท้ายที่สุดตอนจบของเรื่องเลยเนี่ยคือเอาไป trade จนได้ที่นามาอันหนึ่งด้วยความที่เขาเป็นคนขยันอยู่แล้วจากเริ่มต้นจากเป็นเด็กกำพร้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็จนมีที่นาของตัวเองทำงานหาเงินแต่งงานมีลูกมีเมียเรียบร้อยชีวิตมีความสุข happy ending มันก็
อืม
จะเข้ากับธีมอันนี้พอดีเลยก็คือเหมือนกับว่าเริ่มจากของที่มีมูลค่าน้อยเอาไป up value ขึ้นเรื่อยๆจนถึงเป้าหมายของเขาครับก็สมกับคนญี่ปุ่นดีนะว่าคือในชื่อที่เขาตั้งมันจะมีกิมมิคอยู่เสมอก็คือน่าจะล้อมาจากตัวนิทานพื้นบ้านตัวนี้
ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยยิ่งพอมาบวกกับว่า เขาเป็นคนที่เขาดังอยู่แล้วอ่ะพูดง่ายๆอ่ะพอเขาดังอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาสามารถทำอะไรที่มัน add value เพิ่มขึ้นมาได้และก็จะมีคนอยากจะมาให้ความช่วยเหลือกับเขาเพิ่มขึ้นด้วยมันก็เลยเป็นจุดที่แบบลองเราไปทำดิจู่ๆเราจะเอานาฬิกา16ล้านเยนแลกรถ30ล้านเยนได้ไหมไม่มีทาง
อืม
<laughs> แต่พอเป็นเขาเขาก็เลยทำได้ไง
โอ้ย อย่าเพิ่งข้ามไปเลยแค่เอา6 ล้านไปแลก8 ล้านเนี่ยแลกขาดทุนเนี่ยเราก็ไม่เราก็โดนนี่แล้ว <chuckles> เราก็บอกมึงบ้าเปล่า
เดี๋ยวเนียวนายกำลังพูดถึง step แรกใช่ไหม
ใช่เขาเอา6 ไปแลก 8เนี่ย
เราคุย step ศูนย์กันก่อนดีกว่าเราเอา6ล้านมาจากไหนวะ
<laughs>
<laughs>
<laughs> ความเป็นจริงอันน่าเศร้า
เศร้าเศร้าเศร้าแต่โดยรวมเนี่ยแต่ถ้าดูของในเนี่ยในเพื่อพวกแบบเรื่องการลงทุนเรื่องการสะสมนะอะเปยวนลุยวิตทอนเนี่ยพวกของหลุยส์วิตทอนส่วนใหญ่มันเป็น limited edition อยู่แล้วคือ
อืม
กระเป๋ามันก็จะทำมาจำนวนหนึ่งถูกไหมมันเป็นแบรนด์เนมนาฬิกาก็คล้ายๆกันเพราะงั้นไอ้สามสิ่งแรกอ่ะมันจะราคาไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ทีเนี้ย
อืม
เบลเล่เนี่ยเข้าไปเช็คดูมันก็ไม่ใช่
เบลลี่เบลลี่
เบนลี่
โอเค
กูผิดเองเออมันเป็นรถอะคือโดยส่วนมากรถถ้ามันไม่ใช่รถคลาสสิกจริงๆอะมันราคามันต้อง
อ่า
depreciate คือราคามันต้องร่วงลงเรื่อยๆไง อืมก็เลยเอานาฬิกา16ไปแลกรถเออโอเคนี่คือแบบน่าจะโอเคน่าจะพอถัวๆก็ได้แต่พอเอารถไปแลกการ์ดเนี่ยคือแบบว่าไอ้คนปล่อยการ์ดนี่คือแบบมันต้องชอบรถคันนี้มากๆเลยนะมันถึงจะยอมอะ
คุณรู้ไหมใครเป็นคนปล่อยการ์ด2ใบนั้นเจ้าของร้านฮาเรรุยะโทโมฮารุไซโต้คิดว่าไซโต้ก็ไม่น่าโง่หรอกเขาคงมีสาเหตุอะไรแลกได้แหละ
เออ เออก็คงถือว่าช่วยมูลนิธิอะนะ
เขาอาจจะอยากช่วยมูลนิธิก็ได้ด้วยนั่นอาจจะอีกส่วนหนึ่งแต่ก็นั่นแหละก็คิดว่าเอาจริงๆแล้วให้ผมเลือกนะระหว่างรถกับการ์ด2ใบนั้นผมก็เลือกการ์ดเหมือนกันเพราะราคามันน่าจะขึ้นเร็วกว่ารถเยอะเลย
ไม่ก็เอาการ์ดไปขายแล้วเอาตังค์สักเสี้ยวหนึ่งไปซื้อรถก็ได้
ก็เป็นข่าวที่แบบดูแล้วน่าชื่นชมแล้วก็อยากจะให้กำลังใจกับนายฮิคารุนะครับขอให้เขา ถึงตอนจบของนิทานเรื่องนี้ไวๆนะครับครับก็ข่าวของวันนี้เราหมดและก่อนที่เราจะจากไปขออยากจะ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวทางร้าน Hobby Bugong นิดนึงนะครับก็ตั้งแต่วันที่วิดีโอนี้ออกเนี่ยก็น่าจะเริ่มเรียบร้อยแล้วก็คือทางร้าน Hobby Bugong จะเริ่ม เปิด ให้เข้ามานั่งเล่นได้ก็คือ move จากเฟส1เป็นเฟส2นะครับเราจะเริ่มให้คนเข้ามานั่งเล่นในร้านได้แล้วโดยที่จะมีเงื่อนไขก็คือจะมาเล่นในร้านจะต้องเป็นกิจกรรมที่ทางร้านจัดให้ในวันนั้นเท่านั้นนะครับไม่สามารถมานั่งเล่นเรื่อยเปื่อยหรือว่าจู่ๆอยากแวะมานั่งเล่นที่ Hobby Bugong นั่งเล่นบอร์ดเกมกันอะไรพวกนี้ไม่ได้ยังไม่ได้นะครับเพราะเรายังจำเป็นที่จะต้องควบคุมปริมาณคนที่สัญจรไปมาไปมาในร้านอยู่แต่สามารถเข้ามาซื้อของตามปกติได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็น requirement ในการเข้ามาเล่นที่ร้านด้วยก็คือเราจะต้องขอให้คนที่มาร่วมกิจกรรมในร้านเราเนี่ยฉีดวัคซีนมาอย่างน้อย1เข็มแล้ว2เข็มยิ่งดีเลยแต่อย่างน้อยขอ1เข็มก่อนเพราะเราเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกค้าทุกท่านมากกว่าอะไรนะครับเริ่มเดินห้างได้แล้วเนะก็เราลองมาเริ่ม แวะร้านการ์ดมั่งได้แล้วแหละแต่ถ้ามีอะไรเริ่มแย่หรือสถานการณ์เริ่มแย่ลงไปเนี่ยผมก็จะกลับมาล็อกดาวน์ทันทีนะผมจะไม่ แบบเดินหน้าอย่างเดียวพร้อมจะถอยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับวันนี้ก่อนจากไปนะครับผมจะขอแถมกิจกรรมให้กับทางแฟนๆช่องของเราเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออย่างที่ทราบกันเนอะว่าร้านเราเป็นร้านพรีเมียมแล้วเราได้การ์ด promo Ampersand มาเราก็อยากจะมาแจกให้กับแฟนๆช่อง YouTube ในร้านด้วยนะครับซึ่งกติกาเนี่ยเราจะเปลี่ยนสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยแต่เราจะแจก5สัปดาห์ติดกันนะครับ
ว้าว ไปไหนบ้างเนี่ย
โอ้
ก็ดูตามภาพข้างบนได้เลยนะครับจะเป็น1ใน5ใบนี้ซึ่งเราแจกทุกสัปดาห์เลยนะ ก็ สำหรับสัปดาห์หน้าซึ่งก็คือคลิปหน้านี่เองเราจะมีการเปิด Collector Box Duel เหมือนที่ทุกครั้งที่มีชุดใหม่ออกใช่ไหมก็รอบนี้3คนก็จะมีผม มีนนท์แล้วก็มีร่อน ให้ทุกคนมาลองคอมเมนต์และถ่ายกันครับว่า3คนนี้เนี่ยใครชนะ นะครับแล้วคนที่เดาถูก
เฉียวมาหลายรอบแล้ว
เราก็จะเอามาสุ่ม แล้วก็ สุ่มคนที่เดาถูกเสร็จแล้วก็สุ่มคนที่สุ่มไปว่าคุณจะได้การ์ดอะไร1ใน5ใบนี้ว่าจะเป็นยังไงอ้ออย่าลืมคนที่จะลงคอมเมนต์เนี่ยจะต้อง subscribe กับ Channel เราด้วยนะครับถึงจะชนะรางวัลนี้ไปได้ นะครับไม่งั้นหมดสิทธินะไม่งั้นถ้าไม่ได้ subscribe กับเราผมจะสุ่มคนใหม่ทันทีนะครับ
เอาอย่างนี้ผมไม่ได้ลงเล่นผมก็ลงได้ดิ
ก็
ได้
ได
ไม่ดู
คุณไม่เอาว่าล่ะถ้าจู่ๆ
้
นะ
โคโฮสได้มาแล้วเดี๋ยวคุณก็จะโดนอวยยศจากทั่วล่า
อีกสอง
ไม่มีปัญหาผมมันหน้าด้านอยู่แล้ว
ได้ผมไม่เคยห้ามผมเปิดกว้างมาก
เดี๋ยวทวนกติกาอีกทีหนึ่งนะครับมีอยู่2ข้อที่จะร่วมสนุกกับเราได้นะครับข้อแรกคือกด
ได้เดี๋ยวกู
Subscribe ช่องนะครับข้อที่2คือลงคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอของคลิปนี้นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการ duel สัปดาห์หน้านะครับระหว่างคุณดาฟ ผมแล้วก็ไอรอน นะครับเฮ้ยผมเฉี่ยวมาหลายรอบแล้ววันนี้ผมต้องได้มั้งละไม่ใช่สิผมต้องชนะบ้างละ
ก็ลองดูกันเพราะผมก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกได้เคครับงั้นก่อนที่จะจากไปวันนี้เราก็เช่นเคยนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์ช่องเราก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะมีโอกาสชนะ Ampersand Promo นะครับ <laughs> แล้วก็ขอให้ทุกคน stay safe เช่นเคยนะครับระวังตัวจากโควิดแม้เราจะเริ่มผ่อนคลายเดินห้างมาร้านการ์ดได้แล้วแต่มันก็ยังอยู่กับเราอะเนอะเราก็ยังต้องระวังตัวอยู่ดีใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ขอให้รีบฉีดวัคซีนเร็วๆนี้นะครับขอให้ทุกคน stay safe นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ